แปลงนาข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โคชิฮิคาริกว่า 12 ไร่กำลังออกรวงสีเหลืองอร่าม เป็นของนายเสกสรรโพธิสาร เกษตรกรบ้านบ่อเงินตำบลสร้างก่ออำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ได้นำเกษตรทฤษฎีใหม่มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น บวกกับความรู้ด้านการเกษตรที่เคยไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นกว่า 3 ปีทำให้เกิดแรงบันดาลใจหาพันธุ์ข้าวมาปลูก เพราะมีรสชาติอร่อย และเพื่อสุขภาพที่ดีจึงใช้เวลาลองผิดลองถูกอยู่ 2 ปี จนประสบความสำเร็จ
ตอนแรกก็ปลูกอยู่ที่บ้านก็คือทำปลูกใส่ระบบไฮโดรโปนิก เพื่อที่จะทดสอบเรื่องสภาพอากาศเรื่องเมล็ดพันธุ์ด้วยครับว่าเขาสามารถตอบสนองกับ ที่อุดรได้ไหมเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ แล้วก็มาทำอยู่ประมาณ 1 ปีครับแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ แล้วค่อยมาลงที่ปลูกนาปีที่เป็นนาข้าวแบบนี้ครับตอนนั้นก็ยังทำน้อยๆอยู่ประมาณไม่ถึงงานครับตอนนั้นก็เพื่อที่จะให้ลอง ดูว่าสภาพดินที่อุดรมันสามารถ ข้าวญี่ปุ่นโกชิฮิคาริสายพันธุ์นี้เขาจะตอบสนองแค่ไหนครับ แล้วก็มาปลูกอยู่แล้วก็ได้ผลผลิตตอนนั้นก็ยังไม่เยอะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องสภาพดินที่เราปรับยังไม่ได้ครับ แล้วก็การบำรุงการดูแลอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับ
พื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดจะปลูกแบบหมุนเวียนตลอดทั้งปี อายุเก็บเกี่ยวเพียง 120 วัน ให้ผลผลิตเฉลี่ย 700-800 กิโลกรัมต่อไร่ โดยปลูกแบบอินทรีย์ เน้นบริโภคภายในครอบครัว และจำหน่ายทางตลาดออนไลน์ จำหน่ายข้าวเปลือกในราคา 500 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนราคาข้าวสาร 100 บาทต่อกิโลกรัม พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้คนที่สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้
ข้าวญี่ปุ่นเป็นข้าวอายุสั้นนะครับเขาจะมีอายุแค่120วันแล้วก็สามารถปลูกได้ทั้งปี ผลผลิตต่อไร่ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่เราทำมาเนี่ยก็ต่อไร่ก็เฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ 700-800 กิโลครับก็คือได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ รสชาติของเขาครับอร่อยแล้วก็เราสามารถทานข้าวที่เราทำเองแล้วก็มันเป็นข้าวที่ปลอดภัยครับเราสุขภาพเราก็ดีแล้วก็การทำทุกขั้นตอนในนี้มันปลอดภัยเราก็สามารถลงพื้นที่ของเราได้แบบไม่ต้องกังวลว่าจะมีเคมีอะไรนะครับทำให้เราสุขภาพแย่ครับ คนอื่นที่เข้ามาก็สามารถมาลงแปลงอะไรกับเราด้วยมาเห็นทุกพื้นที่ทุกขั้นตอนที่ทำครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และเป็นข้าวที่กำลังนิยม ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่รักสุขภาพ สามารถรับประทานข้าวได้อย่างปลอดภัยไม่มีสารเคมี บวกกับการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า ด้วยการปลูกป่ารอบคันนา ทั้งไม้ยืนต้น ไม้ผล เพื่อให้เป็นแหล่งกำเนิดของเห็ดธรรมชาติ อีกทั้งเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ และปลูกผักไฮโดรโปนิกส่งขายเป็นประจำทุกสัปดาห์ การปลูกข้าวญี่ปุ่นในประเทศไทยแม้จะเป็นเรื่องยาก แต่ก็สามารถทำได้ เพียงแค่มุ่งมั่นและตั้งใจลงมือทำ พร้อมที่จะปรับตัวทุกสถานการณ์ เพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพ และมีมูลค่าสูง ภาวิตาศรีบุญสม ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสาร รายงานจากจังหวัดอุดรธานี